นี่อะไรวะนี่มันนั่งงัวนี่วะนะ
อ๋อแกล้งมาโชว์
นี่มันไม่รู้อะไรนะ เอ๊ะมันวันนี้มันเป็นยังไงวะ เอ๊ะว่าไง
มันบอกว่าไอ้ทองคำอ่ะ
เมื่อกี้ป้าบอกจะให้ยืมเล่นไหมเหรอทองคำอ่ะใช่ไหม
ทองอะไรเอ่ย
มีป่ะ
เรือพอล่างหรือไตรมาส
เอาอะไรอ่ะ
เป็นเรื่องพอลล่าทองคำ
ไม่มี
หมดแล้วไปแล้ว
หมดหาแล้ว
โอ้โหมาท่ามพวกไตรมาสกับพวกไอ้ พวกพยัคฆ์ดีกว่ามั้ง
ไตรมาสมีรถมีเรื่องทองออกป่ะ
มีปะ
รุ่นไหนอะ
ไตรมาส
ไตรมาสมีทองคำ
อยู่กับป้าขอเลย
แต่ยังไม่ออก
ยัง
ยังไม่ได้ให้ใครเลยเจ๊
มีเหรียญเลขอะไรบ้าง
ก็ก็ก็ไว้ทำราคา โทษครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนเพจตอนนี้มีคนมาเลียผมอยู่ครับ ดูหน้านี่ครับ มาขอไตรมาสครับคุกเข่าเป็นแผล
เอาแม่
ขอไตรมาสนะครับรุ่นไตรมาสแต่ว่ามันหมดแล้วนะครับยอดหมดนะฮะนี่คือคุณโอเล่นะครับอืม วันนี้ก็ไลฟ์สด
เอาเงินมาถวายหลวงพ่อนะ
เอาเงินมาถวายนี่ครับ ด้วยความศรัทธาไปร่วมบุญมานี่ครับนำเงินมาเอ่อโอเล่นำเงินมาฝากนะครับเพื่อไปถวายให้แก่หลวงพ่อพัด เพราะเมื่อวานประสบความสำเร็จไลฟ์รุ่นนำเลิกกล่องหนึ่งสี่แสนสี่ นะฮะนำเลิกของเจริญพรล่างเนี่ยเขาบริจาคเอาเงินมาถวายฝากไปถวายก็เลยต้องฝากใครนะครับม้าเร็วเราครับ คุณต่อเป็นต่อเอาไปฝากนะต่ออย่าเอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะต่อ
ผมไม่มีฮะ
ไปไปไปถึงถวายหลวงพ่อเลย
เงินเงินนี้เข้าหลวงพ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีหายครับ
อ่านี่ครับวันนี้ก็เดี๋ยวที่มาให้ชมเนี่ยคือชม อยากจะให้ชมรุ่นไตรมาส
ครับ
เออโชคดีโชคดีเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันมีมี
ได้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
โอเคนี่ครับเป็นคนที่ศรัทธาหลวงพ่อพัดจริงๆแล้วก็ไปวางศิลาฤกษ์โรงเรียนเฮ้ยไอไอแผ่นศิลาฤกษ์อ่ะห้าเจ็ดออกห้าเจ็ดข้างล่าง
ได้ รอ
ข้างบนศูนย์แปดสามไปดูเอาให้ดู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 เปิดให้ดู
ไปเป๊ะเลยนะ นี่เราดู
นะ
ไอเหลือเชื่อเราไม่ได้ดูอ่ะ
โอ้ยไม่เห็นได้ไงเนี่ย เออ
เราไม่ได้สนใจไงแม่งหวยออกเลยอ่ะอันนี้ขังจริงเว้ย
นะ
นี่ก็คือขออนุโมทนาทุกท่านที่ร่วมจองวัตถุมงคลนะครับร่วมบุญด้วยกันมานะฮะ
โอ้เออว่ะ
แล้วเราไม่ได้ดู
เฮ้อเป๊ะเลยห้าเจ็ด
เออเป๊ะเลย
เอามาดูมาห้าโชว์โชว์โชว์ท่านผู้ชม
เราไม่สนใจส่งมาโอ้ย
นี่ครับ
ได้เลย
อ่าวางศิลาฤกษ์เมื่อวานนะครับอ่าวันที่พุทธาภิเษกข้างล่างห้าเจ็ดข้างบนศูนย์แปดสามนะแผ่นวางศิลาฤกษ์เนี่ยนะนะครับ อ่าเราไม่ได้คุยนี่กำเนิดเกิดขึ้นเองครับ เดี๋ยววันนี้มาชม มาชมเอ่อ ชมแบบนะฮะเหรียญไตรมาสได้นำแบบมาสามแบบนะครับก็มีนั่งพลานนะฮะแล้วก็ เหรียญ ครึ่งองค์นะฮะห่วงเชื่อมกับครึ่งองค์ อ่า เหรียญเนี่ยนะมันแบบเดี๋ยวนะแบบอยู่ไหนวะ ไอ้แบบนี้แบบห่วงอันนี้ห่วงเชื่อมแบบนี้
ห่วงเชื่อม อันนี้ห่วงเต็ม
ห่วงเต็ม แล้วก็
นั่งพาน
แต่ทำจริงๆโอ้โหหลายพิมพ์ห้าพิมพ์นะฮะ เราชอบทำอะไรที่มันวุ่นวายเข้าไว้ครับตอนนี้ ไอ้นี่อะไรล่ะ อ๋อหน้าวัวเดี๋ยวเสกพร้อมกันเลยหน้าวัวก็สวยนะเนี่ย เหรียญหน้าวัว
ไปเปิดก่อน
ทำไมมันติดมาว่าทุ่งนี้ นี่ยังไม่ได้เปิดนะ โอ้แต่เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เสกพร้อมไตรมาสเลยดีไหมเนี่ย ชมกันเล่นๆก่อนครับแล้วก็คอยยังไม่มียอดใครทางนั้นฮะนี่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 หน้าวัวนะฮะหน้าวัว ก็สวยงามฮะ หน้าวัวเก้าเก้าใช่ไหม
ใช่
อืม ชมเล่นครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยากจะมาพูดคุยชี้แจงอ่ะผมได้เหรียญมา ไม่ได้ดูเหมือน กัน อ๋อห้าเจ็ดหนึ่ง แล้วแต่เลขเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ รุ่นไตรมาสนะฮะหกสามเป็นเหรียญในตำนานนะฮะซึ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เคยออกเหรียญไตรมาสตอนนี้แพงมากนะฮะ ถ้าเหรียญทองคำนี่เป็นล้านสิบล้าน แต่นี่เป็นหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะฮะ มีความงดงามนะฮะ แล้วก็ ดูตัวอย่างนะฮะนี่ตีตัวอย่างมาให้ดูเพราะว่าท่านจะได้สบายใจแล้วเดี๋ยวผมจะเขียนรายการรายการเราก็เดี๋ยวสรุปรายการให้นะครับว่าหนึ่งลังเนี่ยสุดยอดคุ้มค่าด้วยธานินจริงๆนี่พูดเลยนะฮะ สุดจัดประหลัดบอกแต่นี่สุดจัดผู้ว่าบอกเลยจริงๆนะฮะ นี่ครับคมนะฮะนี่คือเหรียญห่วงเชื่อมที่ที่ไม่มีห่วงอย่างนี้เพราะว่าจะต้องตีห่วงอ่าตัดพอปั๊มออกมาแล้วก็จะไปทำห่วงเชื่อมนะครับอนาคตจะเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่านี่ครับดูนูนต่ำนะฮะ มีความงดงามมากอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็น เหมือนหลวงพ่อพัดนะหูใหญ่หลวงพ่อพัดบอกว่าถ้าหูไม่ใหญ่เนี่ยจะไม่หน้าเขาจะเพี้ยนนะฮะหลวงปู่บอกกับผมว่าทำยังไงก็ต้องให้หูใหญ่เพราะคนท่านอายุยืนนะฮะคนหูใหญ่หูยาวเนี่ยครับเนี่ยนะครับก็เลยแกะหูใหญ่ๆหน้าก็จะไม่เพี้ยนหน้าก็จะเหมือนหลวงปู่หลวงปู่บอกนะครับแต่เหรียญที่ผ่านการสร้างกันมาเนี่ยผมไม่ทราบแต่ว่าเหรียญที่ทาง ทีมงานสะพานบุญป๋องสุพรรณการันตีไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าคาดชื่อแล้วรับรองคุณภาพ ในความงามแล้วก็ความมาตรฐานของเหรียญทุกเหรียญแล้วก็พิธีนะฮะอย่างเท่าที่ผ่านมา เอ้าลืมไปนะครับกดแชร์ด้วยส่งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรมาผมแจก สมเด็จนะครับหลังรูปเหมือนนะครับผงกระเบื้องศาลาหลวงพ่อเดิมนะฮะศาลาที่เราสร้างนะฮะกระเบื้องที่ ที่ที่ชำรุดนะครับเราได้นำมาใส่ไว้ในนี้ละ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูว่าด้านหลังเป็นไงสมเด็จนะฮะแจกยี่สิบท่านอ่าแจกฟรีที่เข้ามาชมกดแชร์ นะฮะวันนี้นี่ด้านหลังนี่ครับเป็นรูปอ่าเป็นรูปหลวงพ่อพัดนะฮะเป็นรูปหลวงพ่อพัดนี่ครับ บุญปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็เป็นยันหลวงพ่อที่ได้ดำริให้ทำนะ เป็นกระเบื้องที่หลังคาศาลาการประเรียนที่หลวงพ่อเดิมสร้างไว้เรานำมาผงมาบดทำเป็นสมเด็จเพื่อความเป็นสิริมงคลตอกเลขทุกองค์นะฮะ นี่ครับที่วัดก็มีให้จำหน่ายเนาะ
แต่หมดแล้ว
แต่หมดแล้วใช่ไหมฮะนี่นะจำหน่ายกันองค์ละ
ที่วัดสองร้อย
ที่วัดสองร้อยบาทแต่ตอนนี้เห็นขายกันห้าร้อยแต่ผมมีแจกกับ เอฟ ซี และแฟนเพจป๋องสุพรรณการันตีเพื่อความเป็นสิริมงคลปลุกเสกเมื่อวันที่สิบสี่พร้อมเหรียญเจริญพรล่างนะฮะในโบสถ์อุโบสถที่วัดโคกเดือนะครับจำนวนยี่สิบองค์นะครับ จำนวนยี่สิบองค์ นี่ก็ต้องขอขอบคุณเป็นต่อนะครับมามอบวัตถุมงคลดีๆให้กับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะแล้วก็ เอฟ ซี ป๋องสุพรรณเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะให้ ทุกท่านได้เหรียญหรือได้สมเด็จเนื้อพิเศษแบบนี้ไปใช้เป็นไงบ้างครับต่อเขาซื้อขายเหมาหมดแล้วไหมที่ที่วัด
ใช่ครับทนแรงศรัทธาไม่ไหวคนก็ไปเหมาที่วัดหมด
คือไปจะไปเอาเหรียญ
ใช่จะไปเอาเหรียญแล้วเหรียญมันไม่ได้ฮะก็คือเขาก็เลยบอกอ้าวพระผงก็ได้อย่างนี้ขออะไรก็ได้ที่มันเป็นของหลวงพ่อพัดติดตัวอย่างเงี้ยมัน
อ่า
มัน
แล้วได้ร่วมบุญที่วัด
ใช่ได้ลุงบุญที่วัดครับเพราะว่าอันนี้ก็คือถวาย เฉพาะถวายสามล้านสร้างโบสถ์ไอ้สร้างโบสถ์สร้างโรงเรียนเสร็จแน่นอน
อืม
ก็คนก็ ดูเจตนาแล้วเขาว่าเจตนาดีก็เลยเป็นที่ต้องการครับ
แล้วเงินก็เงินเข้าวัดเลยไม่ไม่เอ่อที่เจ้าวาดรับไปเลย
เงินเข้าวัดครับไม่มีไม่มี ใช่ครับวันนั้นใครที่ไปพิธีก็จะได้เห็นเลยว่าพี่ป๋องถวาย
โอเค
ทั้งหมดน่าจะประมาณสิบสี่ล้านถ้าผมจำไม่ผิดนะสิบสี่ล้าน
สิบ เอ่อ อย่าคุยเยอะเจ็บคอ ครับเราสร้างจริงทำจริงเจตนานะฮะวัตถุประสงค์ชัดเจนแต่อันนี้เป็นสิริมงคลนะครับยี่สิบท่านสมเด็จอ่า สมเด็จนะครับเป็นสมเด็จเนื้อกระเบื้องหลังคาศาลาการประเรียนฮะสมัยหลวงพ่อเดิมสร้างไว้เป็นกระเบื้องถือว่า เป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่เกจิอาจารย์นะฮะนี่นะครับหลวงเนี่ย ผงกระเบื้องศาลาหลวงพ่อเดิมนะฮะ สมเด็จนะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนี่ยปีหกสามแจกยี่สิบท่านอ่ะ เอามาดูเหรียญต่อไปเมื่อกี้นี้เป็นเหรียญจะต้องมาเชื่อมห่วงแล้วก็มีเหรียญครึ่งองค์เหรียญไตรมาสนี่ก็แบบแบบแบบห่วงเต็มนะฮะไม่ไม่ต้องเชื่อมจะปั๊มออกมาจะมีห่วงนะฮะ นะครับดูนี่เป็นตะกั่วนะครับเราตีมาก็ยังคมมากนะฮะ เน้นที่จีวรผ้าจีวรนะครับก็จะสวย แล้วเหรียญนี้เดี๋ยวน่าจะสัปดาห์หน้าผมจะเอามาให้เห็นในการลงยานะฮะ
ใช่
จะมีเหรียญลงยาในกล่องมีอะไรมั่งเดี๋ยวติดตามนะครับท่านผู้ชมที่จองรุ่นไตรมาสไว้นะครับไม่ผิดหวังนะฮะกอดไว้แน่นๆกอดไว้แน่นๆรวยแน่นๆครับรวยแน่นๆเชื่อป๋องสุพรรณไม่มีคำว่าผิดหวังแล้วพิธีที่จะสร้างไม่ต้องกลัวนะครับ พิธีที่จะพุทธาภิเษก เหรียญนี้รุ่นไตรมาสปลุกเสกที่วัดห้วยด้วนเลยนะครับที่วัดหลวงหลวงพ่อพัดเลยนะครับเอามาดูเหรียญต่อไปเหรียญนี้สวยมาก อลังการงานสร้างจริงๆนี่เขาเรียกเหรียญนั่งพลาน
ใช่
เป็นเหรียญนั่งพานนะครับ เหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนสวยมากนะครับพญานาคนี่เกี้ยวกันเลยนะครับหางพันกันเนี่ยนะครับดูหัวพญานาคนี่ครับคมชัดนะ ตรงนี้จะเป็นอะไรเอ่ยเป็นหมูหรือเป็นกวางเนี่ย หลวงปู่เกิดปีอะไรเนี่ยครับ
ปีหมูอะผมว่าน่าจะหมู
น่าจะปีน่าจะหมูนะฮะดูนะครับ
ทำอะไรน่าจะหมูหมูอะไรอย่างเงี้ยนะผม
ทำอะไรก็จะเป็นหมูอ่า
ใช่
เออไม่ใช่เราเป็นหมูเขานะเราทำอะไรเราจะเป็นหมูโภคทรัพย์นะฮะ
ใช่
นี่เป็นเหรียญนั่งผ่านโภคทรัพย์หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนรุ่น ไตรมาสหกสาม ก็ขอคุยหน่อยฮะผลงานออกมารับรองไม่ผิดหวังถ้าตัดปั๊มแล้วลงยาเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่สวยสุดๆแล้วมี รูปอ่านี่นะครับ พระพุทธอยู่ด้านบนอีกนะครับเพราะว่าเป็น พระพุทธเป็น
อันนั้นคือพระประจำจังหวัดของนครสวรรค์
พระประจำจังหวัดนครสวรรค์อยู่ด้านบน
ใช
อ่านะครับ
่
อันนี้ก็คือมีสตอรี่เรื่องราวต่างๆที่หลวงปู่ได้เคารพศรัทธานับถือนะครับพระประจำจังหวัดนครสวรรค์เราก็มาใส่ไว้นี้นะครับ สวยงามครับนี่ก็คือไตรมาสสามพิมพ์นะฮะทั้งหมดมีห้าพิมพ์ก็จะมีพิมพ์อ่าพิมพ์วัดหนังอีกอ่า แบบเหรียญวัดหนังเลยแล้วอีกองค์หนึ่งก็เป็นพิมพ์
สร้างบารมี
สร้างบารมีหลวงพ่อคูณนะฮะนั่งเต็มองค์นะฮะทั้งหมดคุ้มค่านะครับไตรมาสนี่สามพิมพ์ถ้าครบห้าพิมพ์มาขอบอกเลยนะครับ ไหลแน่นอนฮะตั๋วไหลใครก็อยากได้คุ้มค่านะฮะแล้วก็รายการนะครับรายการเอามาดูรายการกันเลยนอกจากแจกพระยี่สิบองค์แล้วสมเด็จนะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน สรุปรายการเอาชมนะฮะชมเลยรายการที่จะได้รับไตรมาสหกสามแบ่งยกลังลุ้นเนื้อนะครับ การันตีเหรียญเงินครบทุกพิมพ์นะฮะห้าพิมพ์ให้เงินห้าพิมพ์เลยห้าเหรียญ อ่า นะครับ และ สองเหรียญลงยาครบทุกพิมพ์สิบเหรียญครับโอ้โหลงยาสิบเหรียญนี่นะครับคุ้มค่าไหมครับ อ่าดูกันเลยเต็มเต็มวันนี้ดูกันเต็มเต็มนะฮะเงินครบทุกพิมพ์ห้าเหรียญเงินห้าเหรียญ เหรียญลงยาครบทุกพิมพ์สิบเหรียญเหรียญหน้ากากเงินครบทุกพิมพ์อีกสิบเหรียญเป็นไงครับท่านเป็นไงที่จองไว้เมื่อกี้รู้งี้รู้งี้รู้งั้นนะฮะวันนี้ไม่ต้องรู้แล้วรับเหรียญโซนพิเศษหน้ากากรวมยี่สิบห้าเหรียญครับ เป็นเหรียญพิเศษนะครับเป็นหน้ากากเงินหน้ากากทองหน้ากากแล้วแต่ลุ้นนะฮะใครจะโชคดีรับเหรียญโซนเนื้อธรรมดาห้าสิบเหรียญครับ แถมเหรียญสมนาคุณแบบยกลังอีกสองเหรียญอ่าอีกสองเหรียญเนี่ยที่แถมสำคัญมากนะฮะ ได้รับทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสองเหรียญแบบยกลังลุ้นเนื้อนะครับ ตอนนี้เป็นไงครับราคาถ้าเห็นแบบเห็นเนื้อ นะครับแบบนี้แล้วเป็นไงครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับแคปไว้ได้เลยนะครับท่านที่จองศูนย์จองครับนะป๋องมาแบบนี้จากหลายร้อยครับ ว่าว่าเหรียญละ จะถ้าเปิดลุ้นเหรียญละพันยังต้องซื้อเลยตอนนี้นะครับเพราะว่ามีเหรียญเงินครบห้าพิมพ์นะ นะครับแล้วก็มีเหรียญลงยาครบทุกพิมพ์สิบเหรียญเนี่ยมันแค่สองอย่างนี้ผมว่า ท่านที่จองไว้ก็คุ้มค่าแล้วนะครับ คุ้มค่ามากนะครับนี่คือรุ่นไตรมาสแต่ผมกำลังออกแบบนะครับออกแบบเหรียญทั้งหมดมีอะไรบ้าง แล้วก็จะเตรียมถ่ายรูปนะครับทำกราฟิกส่งให้กับศูนย์จองแล้วก็ท่านที่ได้ร่วมบุญขึ้นมาวัตถุประสงค์อ่าวัตถุประสงค์มาดูวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์เราชัดเจนมากครับร่วม สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดหนองบัว นะครับเพราะว่าต้องใช้ทุนทรัพย์เยอะนะครับโรงพยาบาลแต่ว่า วันที่สิบตุลานี้นะครับสิบตุลาผมจะไปมอบเงินสิบห้าล้านนะเพื่อสร้างโรงพยาบาลนำเลิกก่อนเลยนะครับ สองสมทบทุนสร้าง พุทธอุทยานนครสวรรค์นะฮะ สาม สมทบทุนสร้างศาลาร้อยปีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะฮะต้องใช้ทุนทรัพย์เยอะนะครับ นี่เราทำให้หลวงปู่ด้วยความเมตตาบารมีของหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนก็ต้องขออนุโมทนานะขออนุโมทนากับกับสายานุศิษย์นะครับแล้วก็ศูนย์จองแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะฮะแล้วต้องขอประกาศประทานอภัยฮะที่ผ่านมาปลุกเสกรุ่นเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนเนี่ย ผมปลุกเสกวันจันทร์ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนมาไม่เกิน สองพัน นะฮะ ผมก็เตรียมเหรียญไว้ สองพัน เหรียญ แล้วเมื่อเกิดวิกฤตจริงๆคนมาเป็นหมื่นฮะ ต้องกราบขอประทานอภัยผมว่าเสียใจนะฮะต้องรับผิดชอบนะฮะก็ต้องขอกราบนะฮะแทบเท้านะฮะที่อยู่ในจิตใจผมเนี่ยนะฮะคือติดขัดอยู่นิดเดียวเรื่องอื่นผมทำสำเร็จหมด ก็ผมขอแก้ตัวนะครับงานไตรมาสนะฮะไตรมาสหกสามปลุกเสกที่วัดห้วยด้วนเนี่ย ผมจะมีเหรียญนะฮะรุ่นไตรมาสนี้ให้ทุกท่าน ได้ใส่นำเงินใส่ ในตู้บริจาคของวัดห้วยด้วนนะฮะจะตั้งตู้บริจาคไว้ ไม่ได้จำหน่ายสองร้อย ห้าร้อยอะไรอย่างนี้ไม่เอาแล้วแต่จิตศรัทธาท่านจะใส่ตู้แล้วก็รับไปหนึ่งเหรียญนะอันนี้คิดว่า จะมีระเบียบจะอาจจะแจกบัตรคิว ถ้าไม่แจกบัตรคิวจะมีตู้รับบริจาคของทางวัดตั้งไว้เป็น สักห้าตู้แล้วก็ห้าแถวจะได้ไม่ติดขัดนะครับตรงที่โดมนะทำได้แล้วก็ท่าน ศรัทธาเท่าไหร่ท่านใส่ตู้เลยแล้วท่านก็ได้หนึ่งเหรียญจะไม่มีราคามูลค่าแต่จะมีจำนวนเท่าไหร่ผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นได้ไม่ต้องมารอไม่ได้เสกเดือนไหนน่าจะกำลังเริ่มทำแล้วน่าจะ ไม่เกินพฤศจิกานะครับเพราะว่าการทำเหรียญแล้วก็ลงยาเนี่ยใช้เวลา นะครับอาจจะไล่เลี่ยกันนะครับแต่ไตรมาสจะต้องเสกก่อนแล้วก็จะมี รุ่น พยัคฆ์แสนล้านนะฮะถ้าเป็นไปได้เสร็จพร้อมกันผมจะเสกพร้อมกันเลยลองดูอ่าจะทำสองรุ่นออกให้พร้อมกันเลย <laughs> สนุกดีนะครับพอดีเราไม่อยากติดขัดถ้าอันไหนเสร็จผมอยากส่งให้ถึงมืออผู้ที่มาร่วมบุญกับเราก็ต้องขออนุมาอนุโมทนากับทุกท่านนะครับ นี่ครับ เขาถึงได้บอกว่าการทำบุญอันวันและคืนผันดับก็รับล่วงท่านทั้งปวงจงอุตสาหากุศลพันชีวิตคิดถึงรำพึงตนอายุคนนั้นไม่ยืนถึงหมื่นปีอันฟามรณาทั่วหน้าสัตว์พระยังตัดเป็นองค์พระชินสีแสนประเสริฐเลิศพบจบราตรียังเจาลลีสู่นิพพานเอ่ยนะครับ อนิจจังและภาวนาว่ากุศลและพากันบ่นวุ่นวุ่นบุญที่ไหนจังแต่ปากแต่ยังไม่จังใจต่อเมื่อไหร่สังขารและจะอนิจจังนี่แหละครับผมจึงตั้งใจทำผลงานดีๆสู่สายตาประชาชนแล้วก็ปลุกเสกให้ดีแด่ ผม ไม่แตกแดด รอมาครับไม่ได้ <laughs> อ๋อประตักแดดขอประทานอภัยจริงๆนะฮะเพราะว่า ไม่คิดว่าคนเยอะแล้วก็เตรียมไว้แค่ สองพัน เหรียญแต่คนมาเป็นหมื่นแต่ผมขอแก้ตัวนะครับทุกอย่างนะฮะเราจะปรับปรุงแล้วก็ขอกราบประทานอภัยนะพ่อแม่พี่น้องที่ให้ความศรัทธาหลวงปู่นะฮะเราถือว่าร่วมบุญกันนะครับผมทำผ้ายันมาผมก็แจกจนหมดนะฮะไม่ได้จำหน่ายนะฮะแจกยกลังเหลืออีกไหมครับพี่ป๋องอ๋อไม่มีปิดแล้วไม่ต้องโทรหาผมแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาโทรไม่ต้องมาขออะไรทั้งนั้นไม่มีเพราะหมดแล้วเราตามวัตถุประสงค์จบแล้วปิดนะฮะเพราะฉะนั้นพระทุกอย่างที่มีราคาขยับขึ้นก็ บรรดาพี่น้องที่จองไว้ก็ไปแบ่งปันกันก็ขึ้นมาเองนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้อยากชี้แจงแล้วก็ให้ได้เห็นแม่พิมพ์นะเห็นพิมพ์แบบพิมพ์ต่างๆแล้วก็แจกนะครับแจกสมเด็จอีกยี่สิบท่านนะฮะกดแชร์แล้วส่งที่อยู่มานะครับ อันนี้ก็เข้าใจนะครับวัตถุประสงค์เนื้อมีอะไรบ้างรู้แล้วนะครับอันนี้พอดีไม่ต้องถามผมชี้แจงแล้วนะครับแชร์ไปได้เลยนะครับส่งไปได้ตามศูนย์จองเลยวันนี้ผมขอชี้แจงแล้วเสร็จแน่นอนไตรมาสได้รับสวยงามพิธีดีเกจิขลังนะฮะแล้วก็ได้บุญร่วมกันนะฮะอย่าคิดมากนะครับผมทำได้เท่าที่ผมทำจริงๆแต่ผมตั้งใจทำให้ออกมาดีเพราะฉะนั้นก็ขอ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่ให้ความไว้วางใจแล้วเชื่อถือศรัทธาในป๋องสุพรรณการันตีและทีมงานสะพานบุญคุณเอพุทธศิลป์เหนื่อยกันมากครับแต่ภูมิใจแล้วก็ปิติกับหลวงปู่นะฮะทุกครั้งที่พูดถึงโรงพยาบาลทุกครั้งที่พูดถึงการจะทำบุญหลวงปู่น้ำตาซึมทุกครั้งอันนี้มันอยู่ในจิตใจผมผมไม่อยากจะอธิบายให้ใครฟังนะบางคน ก็อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแต่ที่ทำมาเป็นไงครับ ว่าได้เงินเท่านั้นเท่านี้ปลุกเสกเท่านั้นเท่านี้ทุกรุ่นนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นกระเบื้องสักแผ่นหนึ่งเลยครับที่จะมาทำให้กับวัดห้วยด้วนแต่นี่ผมทำจริงนะโปรดอย่ามาดราม่านะฮะผมชัดเจนนะถวายจริงทำจริงแล้วหลวงปู่อนุญาตผมจริงนะฮะแล้วผมทำมาตั้งแต่ไม่มีใครรู้จักหลวงปู่นะฮะบัดนี้หลวงปู่มีชื่อเสียงมีบารมีแล้วก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจกับทางวัดห้วยด้วนนะครับได้มีเกจิอาจารย์แห่งลุ่มแม่น้ำแฟนะฮะเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งก็ว่าได้ถือว่าเป็นเพชรน้ำเอกของเมืองนครสวรรค์เพราะฉะนั้นท่านยังมี ชีวิตอยู่นะฮะอายุเก้าสิบเก้าปีเนี่ยท่านมี วัตถุมงคลของท่านดีๆเงี้ยสะสมนะฮะเอาไว้เพื่อเป็นสิริมงคลต่อท่านและครอบครัวสำหรับวันนี้นะครับไม่อยากพูดเยอะนะครับเพราะเดี๋ยวจะไปแทงใจคนบางคนนะฮะ <laughs> ผมผมพูดน้อยแต่ผมรู้เยอะนะแต่ผมทำเนี่ยถ้าทำให้ได้อย่างผมนะครับเสียก่อนแล้วค่อยจะมาว่าผมสำหรับวันนี้ทีมงานสะพานบุญป๋องสุพรรณการันตีก็ต้องขออนุโมทนาบุญแก่ทุกท่านนะครับขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขนะฮะสมหวังสุขภาพแข็งแรงนะฮะคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ